หมู ตกใจ
You can try to smooth me.
สวัสดีครับผมเฟรมนะครับจากช่องเฟรมหมูเด็ก Channel ครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาทำตามคำเรียกร้องของน้องคนหนึ่งที่เขาดูคลิปผมแล้วเขาชอบครับก็คือคลิปลิงที่ผมเอางูเนี่ยไปแกล้งมันทำให้มันตกใจแล้วก็สะดุ้งครับน้องเขาบอกว่ามันน้อยเกินไปมันไม่สะใจครับเขาอยากดูแบบเยอะๆอยากเห็น feel ตอนเวลาลิงมันสะดุ้งครับลิงมันตกใจเนี่ยเขาชอบแล้วก็เขารู้สึกว่าเขาฮาดีกับความน่ารักของลิงครับวันนี้ผมก็เลย มาทำตามคำเรียกร้องของน้องเขาครับเอางูนะครับมาผูกกับกล้วยหรือว่าอาหารเนี่ยแล้วก็ไปแกล้งมันผมกำลังเซตอุปกรณ์อยู่ก็คือนี่ฮะ ผมผูก งูไว้แล้วแล้วก็กล้วย นี่ครับตามไปลุ้นกันเลยครับ ไปแล้วครับเดี๋ยวผมจะเอาไปให้ลิง เดี๋ยวจะเอาไปให้ลิง ลิงตอนนี้มันยังไม่รู้นะครับว่าจะมีคนเอามา จะมีคนเอาอะไรมาแกล้งมัน นะฮะ นั่นตัวนี้มีอยู่2ตัวลองแอบดู
お前はもう死んでいる。何？
เอา เฮ้ยขาดจัดหิวจัดดูหิวจัด หิวจัด เอาไหมเอ็นขาดช่วงนี้ผมไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับผมก็ติดภารกิจงานที่บ้านครับช่วงนี้ฝนมันก็ตกด้วยครับผมก็เลย ส่วนมาก location ที่ว่าผมจะไปถ่ายส่วนมากมันจะเป็นแบบพวก outdoor กลางแจ้งซะมากกว่าครับมันก็เลย มีอุปสรรคนิดนึงตอนเวลาจะออกไปถ่ายครับแล้ววันนี้ฝนมันก็ตกนะครับว่าผม รอจนฝ่ามันหยุด เพราะว่า ไม่อยาก ทิ้งช่วงไว้นานเกินไปครับอยากจะ ลงคลิปคือเป็นไปได้ผมอยากลงคลิปทุกวันด้วยซ้ำแต่ว่าด้วยเวลาด้วย ภาระหน้าที่ครับมันก็เลยยังไม่ได้ขนาดนั้นครับได้หางแล้วครับ นี่สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ติดตามผมนะครับหากดูแล้วชอบนะครับกดติดตาม กด Subscribe ครับกดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจ ในการทำคลิปแล้วก็พัฒนาช่องให้ดีมากยิ่งขึ้นครับแต่ตอนนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลยที่ กดติดตามถึงแม้มันจะไม่เยอะครับแต่ว่า ผมก็ดีใจมากครับ มันเป็นงานที่ท้าทายมากนะครับ คือระหว่างตรงนี้ระหว่างที่ว่าทุกคนดู อาจจะรู้สึกธรรมดาแต่ว่า หน้างานจริงๆเนี่ยคือแบบ มันต้องแข่งกับเวลาแข่งกับลิงด้วยครับเพราะว่าลิงมันฉลาดมากนะครับ ลิงมันฉลาดเหมือนคนเลยฮะทำอะไรด้วยความระมัดระวังแล้วก็รอบคอบโอเค เสร็จแล้วไปกันเลย มา ใครจะเอามาเลย วางไว้ตรงนี้เหมือน <laughs> เอาไง นี่ครับมันมารอแล้วฮะ <laughs> ผมเสียงูตัวสุดท้ายของผมไปไม่ได้ครับมาเอาเซ่เนี่ยมาเอาเซ่ลิงจ๋ามา ลิงเร็วลิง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 เร็ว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  มาเร็ว เฮ้ย เฮ้ยยังได้เว้ย โอ้ยยังได้เลยงูกลับขึ้นมา ผมต้องกลับไปผูกใหม่อีกแล้วฮะนี่ครับผมต้องมาผูกใหม่ ลิงเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ต้องระมัดระวังนะครับเวลา เจอมันหรือว่าจะเอาอะไรมาให้มันครับคือ มีคนที่ดูคลิปผมแล้วเขาก็เตือนมาครับว่าลิงที่เนี่ยมันกัดครับก็ให้ระวังด้วยก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่บอกนะครับผมก็พยายามจะ ระมัดระวังตัวครับไม่ให้มันกัดครับ เนี่ยฮะมันมารอกันแล้วครับนี่ อ๋อโคตรเยอะดูนะ นี่เห็นไหม <laughs> ดู ไป โอ้โหไม่กลัวงูเลยเว้ย หมดกัน โอ้มารอกันเต็มเลยครับวางไว้ตรงไหนดีนะ เพอ เอ้ย <laughs> ผมว่า มันไม่มีเวลาตกใจแล้ว <laughs> ผมว่ามันกลัวผมมากกว่า แล้วก็พยายาม จะแย่งกล้วยจากผมครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปอีกที่หนึ่ง ที่ครั้งแรกที่ผมว่าน่าจะเอา จำนวนลิงที่แบบน้อยๆน่าจะ มีเวลาให้มัน ได้ตกใจได้สงสัยว่าเฮ้ยงูเปล่าวะงูปลอมงูจริงงูปลอมวะอะไรเงี้ย มากกว่านะครับ ก็เดี๋ยวย้ายไปอีกที่หนึ่ง <laughs> ต้องเรียกมัน ผมปิดก่อน ต้องเรียกมัน ลิงกินกล้วย ลิงเพื่อนรักจากต่างดาว ทุกคนว่าผมเป็นอะไรกับลิงไหม
お前はもう死んでいる。何？
ตกใจ <laughs> เมื่อกี้เห็นไหมครับ มันสะดุ้งเลยไหมสะดุ้ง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  กล้วยหมดแล้ว นี่ผมซื้อมา3 หวีกล้วยหมดแล้ววะ นี่มันผูกไม่ได้อะ เดี๋ยวผมลองผูกดีกว่า ผมอยากแกล้งมันอะ <laughs> เฮ้ยมา <laughs> มึงกินกล้วยไม่ได้นะ <laughs> งู อุ้ยหลุด <laughs> เฮ้ย นั่นเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมหมด เห็นไหม ผมบอกแล้วเนี่ยครับทุกคนเห็นไหม ลิงมันฉลาดมากนะครับคือผมเปิดประตูรถทิ้งไว้เนี่ยคือเผลอไม่ได้เลย ก็ กล้วยหมดแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าภารกิจวันนี้ของผมสำเร็จดีกว่าก็ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับผมเฟรมหมูเด็กนะครับช่องเฟรมหมูเด็กนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกัน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ ต้องลาไปก่อนครับ อุ้ยน้ำมูกไหล ไว้เจอกัน EP หน้าครับ บ๊ายบาย